ในส่วนของการตัดสินใจในเลือกซื้อในส่วนของเครื่อง Formlabs มาใช้งานนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าในส่วนของเครื่อง Formlabs เนี่ยนะครับถ้ามองในส่วนของตัว calibration ของเครื่องเนอะนะครับความละเอียดความแม่นยำของชิ้นงาน เรื่องของราคานะครับต้องบอกก่อนเลยว่าของ Formlabs เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับอย่างชิ้นงานในส่วนของตัวนี้เนาะเราจะเห็นในเรื่องของความซับซ้อนของชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างเยอะตัว Formlabs เองเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ชิ้นงานตรงนี้ได้ และสามารถนำไปใช้ในส่วนของรายการผลิตได้อย่างดี สวัสดีครับผมผมธนากรรุ่งสาโรจน์นะครับผมปัจจุบันก็ทำงานอยู่ในบริษัท Auto Alliance Thailand นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์นะครับของ Ford และ Mazda นะครับซึ่งก็ตัวบริษัทเองเนี่ยก็มีอายุประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะครับผมของผมเองก็จะอยู่ในส่วนของฝั่งผลิตรถ Ford นะครับผมจะอยู่ในส่วนของแผนก เอฟ พี เอส and Lean นะครับก็จะเป็นแผนกที่คอยดูในส่วนของ process การผลิต control ต้นทุนนะครับแล้วก็หาในส่วนของนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมาใช้ในส่วนของ process การผลิต ต้องบอกกันว่าในก่อนที่เราจะมีในส่วนของ สาม ดี Printer เนอะนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นลักษณะของการกลึงการตัดชิ้นงานนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เราเจอเลยคือ หนึ่ง ก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการที่เราได้ชิ้นงานตอนนั้นมานะครับซึ่งในการที่เราจะผลิตชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันมีระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนด้วยกันนะครับในการพูดคุยกับทางในส่วนของซัพพลายเออร์และกว่าได้ชิ้นงานกว่าได้ขึ้น die ขึ้น mold ขึ้นมา สอง ความซับซ้อนของชิ้นงานนะครับต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปชิ้นงานบางอย่างเนี่ยเราต้องการที่จะค่อนข้างที่ต้องการความซับซ้อนของชิ้นงานนะครับแต่ว่าเทคโนโลยีเก่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับเทคโนโลยีใหม่เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ในส่วนของการทำชิ้นงานที่มาซับซ้อนมากขึ้นได้นะครับความรวดเร็วชิ้นงานความซับซ้อนและในส่วนของราคาเนี่ยครับเป็นตัวที่จะมาช่วยในเรื่องของสายงานการผลิตของปัจจุบันในในส่วนของบริษัท เอ เอ ที ครับ เทคโนโลยีของ สาม ดี Printer นะครับเรียกว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับในเรื่องของชิ้นงานนะครับที่มีความซับซ้อนนะครับในเรื่องของความเร็วในการผลิตนะครับถ้าเราไม่มอง สาม ดี Printer ย้อนกลับไปนะครับ สองถึงสาม เดือนถึงจะได้ชิ้นงานมา แต่พอมี สาม ดี นะครับเราแค่มีในส่วนของตัว แคด ไฟล์นะครับเราให้ส่วนของ สาม ดี Printer ปริ้นออกมา นั่นหมายความว่าจาก สองถึงสาม เดือนเนี่ยมันอาจใช้เวลาแค่ สองถึงสาม วัน เราสามารถได้ชิ้นงานในส่วนนั้นมาละนะครับซึ่งข้อดีมันก็คือในกรณีที่ชิ้นงานตรงนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสายการผลิตนะครับเราคงไม่สามารถที่จะหยุดลายการผลิตได้ สองถึงสาม เดือนเพื่อรอชิ้นงานชิ้นนั้น แต่พอเรามี สาม ดี Printer จากที่เราต้องรอนะครับ สองถึงสาม วันแล้วก็สามารถได้ชิ้นงานตรงนั้นออกมา สายการผลิตของเราก็สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้นะครับชิ้นงานบางอย่างที่ด้านนอกไม่สามารถที่จะทำได้ที่มีความซับซ้อนหรือชิ้นงานค่อนข้างที่จะเป็น special special tool เนอะนะครับบางทีเราไปสั่งด้านนอกเนี่ยทางซัพพลายเออร์เองเนี่ยอาจจะต้องมีการสร้าง die สร้าง mold ขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งมันค่อนข้างเสียเวลาและค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูง หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีส่วนของตัว minimum order เข้ามาด้วย แต่พอเรามี สาม ดี พวก special tool ต่างๆนะครับที่มีความซับซ้อน เราสามารถที่จะออกแบบและใช้ในส่วนของ สาม ดี Printer เนี่ยออกมาได้เลยนะครับ หลักๆเลยนะครับชิ้นส่วนที่เราออกมาจาก สามดี Printer นะครับหลักๆก็คงไปใช้ในส่วนของพวกที่เป็น spare part นะครับเอาไปใช้ในส่วนของตัวที่เป็น prototype นะครับเอาไปใช้ในส่วนของพวกที่เป็น equipment ต่างๆนะครับที่ช่วยในเรื่องของการประกอบรถยนต์ขึ้นมานะครับสาเหตุที่เลือกในส่วนของตัว ที พี ยู มาเป็นอีกหนึ่ง material ของตัว Formlabs เนอะนะครับต้องบอกว่าในส่วนของโรงงาน เอ เอ ที เนี่ยนะครับเราต้องการชิ้นส่วน material นะครับที่มีความนุ่มความ soft และมีความยืดหยุ่นนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในส่วนของ process เพื่อที่ป้องกันในเรื่องของรอยขีดข่วนต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต Material ที พี ยู เนี่ยนะครับเข้ามาตอบโจทย์ในตรงนี้นะครับเพราะตัวเนื้อของ Material เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นนะครับมันมีความนุ่มของมัน อันนี้จะเป็นตัวอย่างในเรื่องของข้อดีของการใช้ในส่วนของ สามดี Printer เนอะนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างในส่วนของ Material ที่เป็นไนลอน สิบสอง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในเรื่องของ Spare Part นะครับเราจะเห็นฝั่งด้านนี้เนาะที่เป็นชิ้นงานสีขาว อันนี้จะเป็น spare part ที่เราใช้ในส่วนของตัวรถ พี เอ็ม เอช วี นะครับ spare part ตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้งานแล้วมันเกิดการแตกชำรุดขึ้นมาเนี่ยครับเราไม่สามารถที่จะไปซื้อแค่เฉพาะในส่วนของชิ้นงานตัวนี้ได้นะครับเราอาจจะต้องซื้อทั้งเซตของมันเลย ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูง แต่พอมีในส่วนของ สามดี Printer มาที่เป็น material ของตัวไนลอน สิบสองเนอะเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของ สามดี Printer เนี่ยนะครับปริ้นในส่วนของ spare part ที่เราต้องการได้ เราจะเห็นในเรื่องของความละเอียดของชิ้นงานนะครับเราจะเห็นในเรื่องของความแข็งความคงทนของชิ้นงานนะครับซึ่งมีระดับเดียวกันกับในส่วนของตัวชิ้นงานตัวเก่าได้เลยนะครับในส่วนของ Material ไนลอน สิบสอง นะครับก็เป็นปัจจัยหลักในเรื่องของการเอามาใช้ในส่วนของชิ้นงาน spare part equipment ต่างๆนานานะครับเนื่องด้วยในส่วนของไนลอน สิบสอง นะครับมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา เพราะฉะนั้น material ก่อนหน้านี้วัสดุก่อนหน้านี้ที่เราใช้อาจจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นเหล็กเนาะนะครับแต่พอไนลอน สิบสอง มานะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยน material จากที่เป็นเหล็กเนี่ยมาใช้ในส่วนของไนลอน สิบสอง ซึ่งมีความแข็งนะครับและมีน้ำหนักเบา นะครับไม่นำไฟและที่สำคัญคือราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกถ้าเปรียบเทียบกับในส่วนของตัวที่เป็นเหล็กนะครับจึงเป็นสาเหตุหลักที่เราเลือกใช้ในส่วนของ ไนลอน สิบสอง มาใช้กับพวกที่เป็น spare part กับ equipment ต่างๆนานาที่ใช้ในส่วนของสายการผลิตครับผมมาถึงอีกหนึ่ง material นะครับที่เราในส่วนของ เอ เอ ที เนี่ยเลือกใช้นั่นคือในส่วนของตัว material ที พี ยู นะครับ ที พี ยู มาช่วยในส่วนของกระบวนการผลิตในส่วนของบริษัท Auto Alliance Thailand ได้ยังไงนะครับเราจะเห็นได้ในส่วนของตัว ดี ซี Tool ตัวนี้นะครับซึ่งเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในส่วนการขันแน่นนะครับอุปกรณ์เข้าไปกับในส่วนของรถยนต์ ซึ่งชิ้นงานตัวนี้นะครับ tool ตัวนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับรถยนต์เนาะนะครับซึ่งบางทีทางพนักงานเนี่ยหน้างานเขาอาจจะไม่ได้ได้ระวังในเรื่องของการประกอบนะครับบางครั้งเนี่ยตัว tool เนี่ยอาจจะไปกระแทกกับรถทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้นะครับเพราะฉะนั้นการมาในส่วนของ Material ที พี ยู นะครับมาช่วยอะไรนะครับเราจะเห็นได้ในส่วนของตัว Material ตรงนี้นะครับที่บริเวณ แบตเตอรี่ของตัว tool นะครับหรือบริเวณหน้าด้ามจับตรงนี้นะครับตรงนี้จะช่วยอะไรก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันการ scratch ที่เกิดขึ้นจากการกระแทกของพนักงานนะครับวัสดุมีความนิ่มนะครับเพราะฉะนั้นพอกระแทกชิ้นงานหรือตัวรถเนี่ยมันจะไม่สามารถที่ทำให้เกิดการรอยขีดข่วนได้นะครับตรงนี้นะครับที่เป็น handle ตัวนี้นะครับมันมาช่วยอะไรนะครับมันมาช่วยในเรื่องของการจับของพนักงานนะครับ ที พี ยู ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันดีต่อพื้นผิวของของเรานะครับเพราะฉะนั้นในการใช้ ที พี ยู เนี่ยมาช่วยกับในส่วนของตัว gripper ตัวนี้นะครับมั่นใจได้เลยว่ามันปลอดภัยกับในส่วนของผิวของเราแน่นอนนะครับและมันทำให้ในเรื่องของการจับใช้งานเนี่ยสะดวกมากขึ้นกระชับมากขึ้นครับผมการลงทุนกับในส่วนของ สามดี Printer นะครับจริงๆค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลย ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นในเรื่องของความไวนะครับที่มา support ในส่วนของ production นะครับไม่ต้องรอในส่วนของการซื้อไม่ต้องรอ สองถึงสาม เดือน กว่าที่ชิ้นส่วนบางอย่างที่เราอาจจะต้อง import มาจากต่างประเทศเนาะนะครับเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของ สามดี Printer เนี่ยปริ้นออกมาได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของ spare part overnight นะครับในเรื่องของ inventory นะครับการจัดเก็บบางอย่างก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีในส่วนของ สามดี เนาะนะครับเราอาจจะต้องมีในเรื่องของสินค้าคงคลังนะเพราะว่าชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการสั่งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่พอเรามี สามดี นะครับเราไม่ต้องเก็บสินค้าตรงนั้นเยอะละนะครับเพราะว่าเราเก็บแค่ในส่วนของ แคด file เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการที่จะใช้ในส่วนของชิ้นส่วนตัวนั้นนะครับเราก็แค่โยนในส่วนของ แคด file เข้ามาในส่วนของ สามดี เครื่อง สามดี ก็จะปริ้นชิ้นส่วนตรงนั้นที่เราต้องการได้ออกมานะครับ บริการหลังการขายของ Formlabs นะครับก็ในส่วนของการใช้งานของ สามดี ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าในส่วนของเครื่องปรินเตอร์ที่ใช้งานมาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับก็เครื่องปรินเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานได้อย่างโอเค แล้วก็ตอบโจทย์ในส่วนของการทำงานของบริษัทมากๆนะครับรวมไปถึงทีมงานบริการหลังการขายเนี่ยครับก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของการใช้เครื่องปรินเตอร์นะครับช่วยในการออกแบบหรือในกรณีที่มีปัญหาอะไรนะครับทีมงานในส่วนของ Formlabs เนี่ยก็เข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ